สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย vip แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่เก้านะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะ ก็ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ เมื่อวานในรอบเช้า vip นะครับ ผมให้วิ่งสองรูดแปดนะครับพี่ๆผลที่ออกเก้าหนึ่งแปดสามสี่นะครับของเราแปดหนึ่งแปดหนึ่งไม่มีเนาะเน้นแปดศูนย์ออกหนึ่งแปดนะครับก็ใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หนึ่งแปดนะครับมาสายรูดเนาะสายวิ่งไม่มานะครับ ส่วนรอบบ่ายผมให้วิ่งแปดรูดสี่นะครับผลที่ออกเจ็ดสี่เก้ากับสามศูนย์นะครับในรอบนี้แปดไม่มานะครับใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สี่เก้าตรงๆเน้นๆนะครับ ก็ยินดีกับพี่ที่มีโชคด้วยนะครับในรอบนี้ ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับ ในรอบปกติ เช้านะครับผมให้สี่กับเก้าไปผลที่ออกนะครับเก้าสามเก้ากับห้าเจ็ดนะครับผมเนาะอืมเก้าสามเก้าเนี่ยคุ้นๆนะครับ ผลหวยลาวพัฒนานะครับผลหวยลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ นะครับของสี่รอบนี้สี่ไม่มานะครับ ใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ เก้าสามสามเก้านะครับมาใน มาในตัวกลับเนาะแล้วก็รูดนะครับรอบนี้รอบเช้า ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่งเก้ารูดศูนย์นะครับผลที่ออกหกสี่แปดสามสี่นะครับในรอบนี้หลุดไปนะครับพี่น้องไม่ไม่มาเนาะ อืมเสียดายสี่เราไปให้รอบเช้านะครับ เด้งบนล่างเลย ก็ <coughs> สรุปนะครับในรอบหุ้นปกติมาแค่รอบเช้านะครับรอบบ่ายน่าหลุดนะครับผม <coughs> เมื่อกี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ไอนะครับพี่ไอ เช้าๆมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวันที่นะครับ วันที่เก้านะครับพี่ๆวันที่เก้านะครับในรอบนิเคอินิเคอิเช้าบ่าย vip นะครับเช้านะครับผมให้วิ่งเจ็ดรูดสามนะครับตัวเน้นสามหนึ่ง สามเก้า เจ็ดสี่นะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่งแปดรูดสี่นะครับตัวเน้นสี่ศูนย์ สี่สาม แปดศูนย์นะครับเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบ vip ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับ ในรอบหุ้นปกติ นะครับในรอบเช้า ในรอบเช้าผมให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งไปที่เลขเก้านะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า สามศูนย์ สามสอง สามห้านะครับ สามตัวให้ไปที่ เก้าสามสองนะครับผม สามสอง สามห้า เก้าสองนะครับ รอบเช้าก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายนี้ได้เลขพี่น้องนะครับก็คือ ผมให้วิ่งไปที่เลขห้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก หกศูนย์ หกสี่ หกเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้านะครับผม สามตัวให้ไปที่ห้าหกสี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะครับเนาะก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งรอบ วี ไอ พี แล้วก็ปกติก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ